เข้ากันมาแบบสวยๆนะคะท่านผู้ชม สามหัวเรือลากจูง เอามาแบบนิ่มๆสบายๆของพี่กัปตัน สามเรือโป๊นะคะท่านผู้ชม สามหัวเรือลากดึงสามเรือโป๊ะหนึ่งเรือขนาบข้างหนึ่งเรือส่งท้าย วิ่งทวนกระแสน้ำเจ้าพระยาและป่าสัก เรือโป๊ะลำสุดท้ายจะเล็กกว่าเขาหน่อยนะคะท่านผู้ชม ดูแล้วพันธุ์ผสม <laughs> ตุ้มบอกยังไงพันธุ์ผสม คือสินค้าไม่เหมือนกันนะคะท่านผู้ชมพันธุ์ผสมของตุ้ม อันนี้อาจจะเป็นปุ๋ย ลำนี้เป็นปุ๋ยลำนี้เป็น การเกษตรอะไรประมาณนี้นะคะ ชาวเรือบอกว่าเรือเกษตรเรือเกษตร เรือเกษตรก็คือเรือ ถั่วข้าวโพด มัน อะไรประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม เรือขนาบข้าง ปล่อยเชือกไปแล้วนะคะซับโสพลนัมเบอร์สิบเก้า น้ำเป็นคลื่นเลยท่านผู้ชม ไม่ใช่ทะเลนะคะ นี่แม่น้ำป่าสักค่ะน้ำเป็นคลื่น เรือตกท้ายนะคะท่านผู้ชม โอ้ดูน้ำท้ายเรือน่ากลัวมาก ตกลงไปก็จมอย่างเดียว เหมือนเดิมนะคะเรือโป๊ะก็มีตะไคร้ใบมะกรูดข่าด้วย เอาไว้ทำอาหาร ต้มยำ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชมฝนมามืดตึบเลย ขอบคุณนะคะที่ท่านมารับชมทุกท่านเลยเดี๋ยวจบท้ายคลิปด้วย เรือลำนี้ เรือรับซื้อของเก่าท่านผู้ชมตุ้มก็ว่ามันเป็นเชือกนะคะ มันเป็นเชือกท่านผู้ชมเชือกเรือนี่แหละ แต่ว่ามันน่าจะมี เส้นใยทองแดงหรืออะไรสักอย่างเนาะ อันนั้นเขาไม่รับซื้อนะคะนี่เขารับซื้อเชือกเก่าเก่าๆขาดๆนะคะท่านผู้ชม พี่ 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 มันมีทองแดงแล้วมันมีอะไรในเชือก มันมีทองแดงแล้วมันมีอะไรในเชือก ทองเหลือง ทองผสมเหล็ก อะไรนะ พลาสติกอ๋อ เอาไปขายหลอมใหม่หลอมใหม่ได้ โอ้ ขอบคุณมากๆเลย <laughs> ได้ข้อมูลจากพี่รับซื้อของเก่าบอกว่ามันมีพลาสติก ไปขายหลอมใหม่ได้อ๋อตุ้มเพิ่งความรู้ใหม่สำหรับตุ้มนะคะท่านผู้ชม เรือรับซื้อของเก่าตุ้มเห็นเขามานานแล้วก็ซื้อเชือกเก่าๆตามเรือโป๊ะที่เขาโละทิ้งนะคะเขาก็เอามาขายอ๋อมันเป็นพลาสติกหลอมหลอมใหม่ อ๋ออีกอาชีพหนึ่งนะคะท่านผู้ชม ของชาวเรือวิถีชาวเรือนะคะ อยู่ติดแม่น้ำก็หาอาชีพอะไรที่มัน เป็นเงินได้โอ้โหก็ถือว่าเยี่ยมเลยนะคะเรือรับซื้อของเก่า ตุ้มเห็นก็เกาะกับเรือเหล็กเรือโป๊ะเนี่ยแหละแล้วเขาก็เอามาชั่งกิโลโอ้เขาก็เก็บเก็บไว้นะคะ เชือก เชือกมัดเรือเนี่ยค่ะเชือกลากเรือเนี่ยเส้นมันใหญ่มาก ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะขอบคุณอีกรอบนึง <laughs> เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกท่านเลยอยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะ ทำการสิ่งใดก็ให้ราบรื่น จบไปด้วยคลิป เรือรับซื้อของเก่าในแม่น้ำเจ้าพระยาและป่าสัก มีบรรยากาศหน้าวัดพนัญเชิงยามเย็นนะคะ สิบเจ็ดนาฬิกาเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณมากๆเลยไปแล้วนะคะ